แม็กโทยิงมาแล้วมีฟิวคนเหล็กปุ้ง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 มาแล้วครับผมมาแล้วสกอตแม็กโทมิเน่ วู้ฮู้ กด39ให้แม็กโทมาเด้กด39มาเด้กดมาตามหาเม็ด2ครับแมนยูเรียบร้อยแม็กโทอีกแล้วมีฟิวคนเหล็กก็มาดิครับยังไงก็ได้มาเด้ วู้ฮู้ กด39ให้แม็กโทมาเด้กด39มาเด้กดมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชนะเชลซีไป 2-1 ครับผมนะ3แต้มหล่อๆเอา3แต้มใส่เป้าครับทุกคนก็เป็นไปตามเป้านะฮะทุกคนนะก็อย่างที่เราบอกครับว่าเชลซีกับเราเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันมานานนะในฤดูกาลนี้เกาะกันมาตลอดนะครับฉะนั้นจะไปยิงเยอะแยะอะไรผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาแค่นี้พอ 2-1 ก้อมแก้มก้อมแก้มนะครับนะฉะนั้น3คะแนนพี่ขอก่อนแล้วกันนะส่วนเดี๋ยวเกมอื่นเองเจอทีมอื่นเนี่ยอย่าพี่เอาใจช่วยนะเชลซีแต่เกมนี้พี่ขอก่อนแล้วกัน เกมนี้ฮะแมนยูเล่นได้ดีมากนะครับถือว่าโอเคเลยฮะวิ่งทุกตัววิ่งเป็นม้าดีดทุกคนไม่มีใครแบบเหยาะแยะเลยนะผมไม่มีใครแบบเดินลงเดินเล่นนะครับไม่มีใครแบบเสียแล้วไม่ไล่ไม่มีฮะกูวิ่งใส่ทุกดอกทุกเม็ดทุกตัวเลยทำให้วันนี้เราได้ผลการแข่งขันที่ดีครับเพราะว่าพอเราบีบเร็วทุกตัวเรา pressing ทุกตัวเนี่ยเชลซีขึ้นบอลไม่ได้ตั้งบอลไม่ได้เล่นเกมตัวเองไม่ได้ครับแล้วพอเล่นเกมตัวเองไม่ได้เสียบอลกลายเป็นเกมของเราเรา transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกจริงๆอ่ะเราควรจะได้ประตูมากกว่านี้นะถ้าเราคมถ้าเราเนี้ยบกว่านี้ถ้าเราละเอียดกว่านี้ในการเข้าทำนะ แต่ไม่เป็นไรก็อย่างที่บอกนะครับเอาก้อมแก้มพอเพราะเชลซีเนี่ยคือเพื่อนรักเราในฤดูกาลนี้เกาะด้วยกันมา <laughs> ฟอร์มเนี่ยเป๋ด้วยกันมาลุ่มๆดอนๆด้วยกันมาฮะทั้งแมนยูเชลซีฉะนั้นก็นัดต่อไปเอาใจช่วยนะเชลซีขอให้เองเก็บ3คะแนนได้แล้วกันแต่วันนี้พี่ขอก่อนนะส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยนะพี่ไต่ฟอร์มแล้วนะเว้ยเองจะคิดว่าแดงดงแดงเดือดเองจะง่ายเนี่ยเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเกมหน้านะครับเจอบอร์นมัธเสร็จแล้วก็เจอบาเยิร์นมิวนิก2เกมเนี้ยเราต้องเก็บ2นัดนี้ได้นะครับ2นัดนะครับเป็น6แต้มนะฮะในการเจอลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะเรียกความมั่นใจก่อนที่จะไปบุกไปตบไม่ให้คาบ้านเลยเฮ้ย เอาดินัดนี้เรียกความมั่นใจแล้วพี่บอกเลยนะขอให้แมนยูเล่นอย่างนี้ทุกนัดครับขออย่างนี้ทุกนัดวิ่งสู้ฟัดใส่เต็มแม็กทุกตัวอย่างเงี้ยทุกนัดแล้วผลการแข่งขันเนี่ยมันจะเป็นของเราครับ3แต้มเนี่ยแม่งจะไม่หนีเราไปไหนแม่งจะมาประเคนให้เราแม่งทุกนัดเลยเล่นให้ได้อย่างนี้หัวจิตหัวใจให้ได้แบบนี้เพิ่มรายละเอียดเรื่องเกมรุกนิดนึงเพิ่ม option ในการเล่นและพอเพิ่ม option ในการเล่นหลากหลายมากขึ้นวันนี้นิดนึงพอเข้าไปในกรอบเขตโทษได้จบให้มันคมถ้าจบให้มันคมเนี่ย3แต้มนี่แม่งของเราทุกแมตช์ เกมหน้าเกมต่อไปเอาให้ได้อย่างนี้แล้วเราจะได้หล่อๆอย่างนี้ทุกนัดทุกแมตช์ลิเวอร์พูลกูไม่สนใจหรอกนะฮะกูตบบอลมากูตบบาเยิร์นเสร็จเนี่ยกูจะไปตบมึงต่ออะไรฮะกูจะเอามึงต่อเฮ้ย จัดไป